สวัสดีวันตรุษจีนครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำผัดกิมจิโชว์ครับเพราะว่าได้รับมอบหมายมาให้ทำผัดกิมจิสำหรับไหว้ตรุษจีนครับ วัตถุดิบของเรานะครับมีดังนี้ครับหนึ่งนะครับเป็น สิ่งที่ขายไม่ได้เลยคือกิมจิสูตรวีแกนนะครับของ kayric นะครับเจ้านี้ก็จะทำไม่หวานนะครับผมชอบมากๆเลยครับ แล้วก็มีงาคั่วงาขาวคั่วนะครับ มี หมูสามชั้นนะครับ แล้วก็มีกระเทียม พริกป่นเกาหลี เกลือนะครับ พริกจินดาแห้งนะครับแล้วก็ ปลาหมึกครับใส่วัตถุดิบหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ ใส่พริกลงไปนะครับ ทอดพริกก่อนนะ หอม
จะบอกให้ถ้าเที่ยวอ่ะตบด้วยน้ำตาลเกลือ เนี่ย แต่เกลือของไม่มาเลย ไหว้เจ้า อ๋อ ขอถ้ากินอีกหน่อยอีกหน่อย รสหน่อย คนแก่ให้กินเค้กกิน สาวน้อย มันก็ไปไว้ มุมข้างๆในช้างช้างเข้าไปได้อยู่ขวา แล้วป้าก็ถาม รู้นี่ไปไหน ได้กินน้ำปลาปะ นี่
ปลาหมึกนี่จริงๆควรให้ละลายก่อนนะครับ แต่นี่ไม่ทันเวลาแล้ว เลยมันละลายอันนี้ไปเลย
มานั่งนี่มา
โอเคเดี๋ยวต้องคุยภาษา
มาลูกมา มาลูกมา มาหาน้าก่อนนี่นี่โอ้โอ้ซีอ่ะโอ้ของน้า
ไม่ได้ร้องนะมีแต่มีน้ำตา
โอ้ อ่ะละมากินข้าวจะให้เราอีกโอ้หายแล้วหายแล้วหายแล้วอยู่กับละมาหายแล้ว
เสียไปพาไป
ผมมาไหน
เจ๊บุตรเดินไปไกลกว่านี้หน่อย
เยี่ยมเลยอ่ะ
8 นาฬิกามันก็ยังไม่ถึงเนี่ย นี่ มึงโอนให้ใครอ่ะ มาโอนผิดสลันกร
ไม่โอนผิดโอนผิดโอนกลับคืน
น้องประเทศ
ไปบ้านน้องไม่ รู้จักกาม่ากง
น้องงงเหรอ ไม่งงหรอก
พุงใหญ่เกินไปแล้วมึงเนี่ย
ทำไมครับโบ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยมาก จะให้เจ๊บุญพาไปกินนมนอนแน่เลย ไม่เอาใครวันนี้
พร้อมยัง
เหมือนโหยแม่เลยอะนะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย
เอาโห
ดูน่ากินไหมนะพี่
ปกติไปทุกคนนะยิ้มอยู่หน้ายิ้มอยู่
แซ่บ
แต่ถ้าออกไปข้างนอกร้อนนะ
เป็นไงพี่
วันนี้เด็ด
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยใช้ได้ดี
วันนี้
อร่อย
ไม่ยอม
เผ็ด
ทำอะไรแบ็คกราว
ดูเบื้องหลังด้วยนะคนถ่ายเบื้องหลังด้วยว่าเขาอาการเป็นยังไงบางคนชัก